สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเซลล์น้องบีดนะครับผมวันนี้เรามาออกรถ Isuzu D-Max กันนะครับผมก็ลูกค้าเป็นพนักงานโรงงานเนาะก็ออกฟรีดาวน์เลยได้เลยนะครับผมลูกค้าเห็นรถจากไลฟ์สดนะครับวันต่อมาก็คือเข้ามาซื้อรถเลย ก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ก็คืออนุมัติรับรถไวครับผมสวยตรงปกครับผม
สวัสดีค่ะ น้องเฟรมร้านวิน หนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของร้านวินนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟรมจะมาปล่อยรถ City ซี เอ็น จี นะคะ จะบอกเลยว่าลูกค้าประกอบอาชีพแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ บอกเลยว่าอนุมัติแค่ หนึ่ง ชั่วโมง เอกสารครบพร้อมเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ไม่เคยมีเครดิตด้วยนะคะ ซื้อคนเดียวผ่านง่ายเลยค่ะ ปังไม่ไหว
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้านวินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบรถอีกหนึ่งคันสู่มือคุณลูกค้านะครับผมวันนี้นะฮะคุณลูกค้า วี วี ไอ พี ของเรานะผมผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะผมมาออกรถกับร้านของเราเป็นคันที่สองแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม ทางร้านของเราวินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์ยินดีอย่างยิ่งนะครับผมที่ได้เป็นเกียรติให้บริการกับคุณลูกค้านะครับผม อีกคันที่คุณลูกค้าเลือกออกไปนะครับผมก็คือ Toyota Innova นะครับผมรถครอบครัวระดับ Luxury นะครับผมของทาง Toyota นะครับผม ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถบรรทุกคนจุคนจุสัมภาระได้เยอะตามความต้องการของท่านลูกค้านะครับผมถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์อีกคันหนึ่งนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมท่านลูกค้ามากนะครับผมที่ ไว้วางใจให้วินหนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมดูแลนะครับผมเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางร้านวินหนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์จะได้ ดูแล รถของคุณลูกค้า ในคันถัดๆไปนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับผม วี ไอ พี นะผม Very Important Person นะครับผมก็คือบุคคลสำคัญที่มาออกรถกับเราในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ